กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปต่อจากซีรีส์หรือว่าจากที่ผมทำคลิปแนะนำนักเตะนะครับก็คือนักเตะที่ผมแนะนำไปก็คือตอนนี้ทำไปแล้วก็คือจะมีผู้รักษาประตูนะครับผมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็จะมีแดนกลางนะครับเอ้ยแดนหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็น แอล บี อาร์ บี นะครับผมแล้วก็ ซี บี นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำนักเตะสำหรับแดนกลางนะครับผมมิดฟิลด์นะฮะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้างแล้วก็มีตัวไหนที่โดนใจทุกคนไหมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จัดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับคัดมาแล้วคือถามว่ามันได้ top ห้าไหม มัน คือแดนกลางมันได้ top ห้าบางอันนะครับบางอันก็จะมีแบบว่าเจ็ดบ้างเจ็ดตัวบ้างเพราะว่ามันความเก่งผมรู้สึกว่าผมชั่งใจแล้วมันมันเท่าๆกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมา ลงไปดูในตลาดให้เลยนะครับผมนักเตะทั้งหมดผมแปะมาให้หมดแล้วนะครับผมนะจะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากตำแหน่งแรกเลยแล้วกันนะครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับผมที่ผมแปะมาให้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมงบน้อยงบปานกลางงบเยอะนะครับสำหรับงบน้อยเนี่ยก็จะมีตัวที่หนึ่งเลยก็คือแม็กเกเกอร์ครับนะครับตัวนี้ที่ผมให้มาผมรู้สึกว่า มันเป็นกลางรับที่สามารถเล่นกลางรุกได้มันจะเหมาะสำหรับคนที่เอาไปเล่น เอ่อกลางที่มีกลางคู่นะครับหรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างเงี้ยครับที่มันใช้กลางรับอะไรอย่างเงี้ยสองตัวนะครับผมผมว่าแม็กเกเกอร์เนี่ยเหมาะนะครับผมนะเพราะว่ามีทั้งความเร็วจบสกอร์ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาก็จะมีมีคามาวิงก้าครับนะครับผมนักเตะพวกนี้เหมือนเดิมนะถ้ามีตัวไหนที่มันอัปเกรดได้สามารถอัปเกรดไปเป็นร่างอย่างเช่นมีอเมริชานร่าง UCL อย่างเงี้ยก็สามารถอัปเกรดไปได้นะครับผมนะนะอ่ะต่อก็คามาวิงก้าตัวนี้ผมว่ามันเป็นแบบ สมดุลนะแนวสมดุลนะครับผมลุกก็ได้รับก็ดีนะครับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก็เลยให้มานะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นชูอาเมนนี่นะครับตัวนี้ก็ติดแพทอยู่แล้วคนใช้เนี่ย ส่วนมากใช้กันก็คือเม็ดแดงครับคือเก่งมากหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าชูอาเมนี่เม็ดแดงเนี่ยเก่งมากแล้วก็คุ้มราคามากใช้แค่เม็ดแดงพอนะครับไม่ต้องไปขึ้นถึงเม็ดส้มนะครับผมนะทุกคนนะครับใช้แค่ตัวนี้พอเลยนะครับเม็ดแดงนะครับเก่งมากนะครับก็เทรนสักสิบ สิบห้าอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะแบบแจ๋วๆเลยนะครับตัวนี้นะสำหรับ ชัวเมนนี่นะครับเอมิเลียชานตัวนี้ก็ติดแพทมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับเล่นกลางก็ได้เพราะว่ามันมีทั้งยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมส่งลูกไกลคือค่าพลังของแดนกลางคือมีครบอะสำหรับตัวนี้นะนะครับและ work rate ก็ดีด้วยนะครับเป็นปานกลางแล้วก็สูงนะครับหรือว่าตั้งรับเยอะนะครับบุกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่บุกแบบบุกก็พอบุกบ้างนะครับผมเติมเกมอยู่นะครับครับเอมิเลียชานผ่านไปแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นสกาเลียครับผมนะครับตัวละหกแสนนะครับตัวนี้ก็ ชนพังนะครับใครๆก็พูดกันว่าชนพังนะครับผมนะก็มาเหอะตัวนี้ได้หมดนะครับจับได้หมดเลยนะครับสำหรับสกาเลียนะครับแล้วก็ขยับมาต่อไปจะเป็นงบปานกลางนะครับผมนะงบปานกลางนะครับก็จะมีนี่เลยครับเริ่มจากยายาตูเล่นะครับผมนะยายาตูเล่ over แปดสิบเจ็ดตัวนี้ก็ ผมว่ามันมันมันดีอยู่แล้วนะครับผมนะเล่นเป็น feel แดนกลางได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่า ถ้า train ขึ้นเม็ดแดงเนี่ยครับสามารถจับไปเล่นได้ทั้งแดนกลางและทับกลางรุกด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการยิงดีหรือไม่ดีนะครับตัวนี้ยิงดีแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาครับโตนาลี่ตัวนี้ก็ผมบอกเลยว่าผมเจอใน rank ทีไรเนี่ยปวดหัวตลอดครับนะครับปวดหัวจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะแบบปวดขมับจัดเลยนะครับมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมีทั้งความเร็วแล้วก็บุก ก็ดีนะครับรับก็ดีนะครับผมนะเป็นแบบสมดุลเลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นเปอร์ตีนะครับผมเปอร์ตีเนี่ยจะเป็นแนวถ้าเป็นภาคที่แล้วมันก็ติดแค่เรื่องสี่ดาวเนาะแต่ภาคนี้เรื่องดาวมันไม่ได้จำเป็นแล้วไงครับเอออาจจะมีแค่การออกบอลที่แบบว่ามันไม่ได้ออกบอลดีมากเพราะว่าเท้ามันก็ไม่ได้แบบว่าสี่ห้าอย่างเงี้ยครับเท้ามีผลต่อการออกบอลนะครับหรือว่าจ่ายบอลให้เพื่อน เออแต่ว่าเติมเกมเนี่ยบุกเนี่ยได้เลยนะครับผมนะนะครับถ้าใครเล่นกลางรับคู่ผมแนะนำว่าให้เอาไปยืนฝั่งขวานะครับให้มันแบบอ่าให้เท้าซ้ายเนี่ยเบี่ยงยิงเข้าเสาสองนะครับก็แนะนำมากโรดี้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกลางรับที่ top สุดๆแล้วแหละนะครับณปัจจุบัน นะครับผมสำหรับโรดี้นะครับนะก็ไม่น่ามีอะไรที่แบบเออใครๆก็พูดกันว่าโรดี้มันเก่งจริงๆสำหรับภาคนี้นะนะครับแล้วก็จะเป็นชาบี้อลอนโซ่ครับตัวนี้ก็เป็นร่างเปอร์ตีอัปเกรดแล้วกันนะครับเป็นร่างเปอร์ตีอัปเกรดผมว่าเก่งมากนะครับชาบี้อลอนโซ่ยังไงก็ต้องให้ติดนะครับยังไงก็ต้องให้เขาติดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เล่นง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะเอาว่าเล่นง่ายอ่ะนะครับผมนะ stat มันก็ได้อ่ะดูดินะครับ stat แบบดีเลยนะครับส่วนสูงก็ดีนะครับผมมียิงที่ไกลส่งลูกไกลอีกนะครับตัวนี้ถ้าเอามายืนจับคู่กับยายายาตูเล่นะหรือว่าแบบโตนาลี่นะโอ้โห นรกนะครับผมนะนรกเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นเคซิเย่นะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จับตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะอ่ะสำหรับงบเยอะทีนี้นะครับผมก็เริ่มจาก top หนึ่งเลยนะครับก็ไม่พ้นโรดี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับถ้าได้เม็ดแดงเนี่ย จำๆเลย ซี ดี เอ็ม งบร้อยล้านคุณใช้ได้ยาวๆนะครับผมจนกว่านักเตะ over เก้าสิบเก้าจะเข้ามานะครับก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโรดี้นะครับผม over เก้าสิบสามนะครับตัวนี้ top หนึ่งจริงๆผมให้อันดับหนึ่งเลยตัวต่อมาก็เป็นชาบี้อลอนโซ่ครับ top สองนะครับตัวนี้ จำแมวแวววับเหมือนกันนะครับผมนะถ้าใครแบบว่าแบบชอบแนว เอ ไอ ตำนานอย่างเงี้ยก็มาเล่นกันได้นะครับแนวแบบว่า Manager อย่างเงี้ยครับอยากได้ เอ ไอ เก่งๆก็มาลองได้นะครับแต่เนี้ย สายบังคับเอง head to head อย่างเงี้ยครับเข้ามือเลยผมบอกให้นะครับผมนะแล้วก็มัทเทอุสตัวตัวต่อมาจะเป็นสายแบบว่าเก็บภาคพื้นนะครับเอาความเร็วเข้าสู้นะครับผมนะความเร็วความผิวนะครับใครอยากได้แบบกลางผิวๆอย่างนี้ครับมาจัดเขาได้นะครับผมสำหรับมัทเทอุสนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นยายาตูเร่นะครับผมนะก็ เป็นปีอัปเกรดจากปีนี้แหละแต่ว่ามันมันไม่มีตัวพวกไหนที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆผมก็เลยแปะมาให้นะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาเป็นเอสเซียงครับก็เป็นแนวมาติอุสแต่มาติอุสคนจนแล้วกันนะครับหรือว่างบน้อยลงมานะครับผมนะเผื่อใครที่แบบว่าอยากเล่นแบบว่า feel มาติอุสแต่ว่าอยากเล่นเม็ดแดงอย่างเงี้ยครับราคาแค่สี่สิบกว่าล้านสามารถมาจับตัวนี้ได้นะครับผมแต่ต้องได้แล้วก็ train สักสิบห้าเนี่ย feel มัตเทอุสเลยสำหรับเอสเซียงนะครับผมประมาณนั้นสำหรับ ซี ดี เอ็ม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตำแหน่งต่อไปก็เป็นตำแหน่งตำแหน่งของ ซี เอ็ม นะครับสำหรับแดนกลางครับผมก็จะมีเอ็มมิชานะครับผมตัวงบน้อยเลยนะครับผมตอนแรกมันจะมีชิลินสกี้ด้วยแต่ว่าผมแปะไม่ได้กับก๊อกชูนะครับผมจะเป็นตัวละแสนกว่าๆนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าแสนสองมั้งนะครับแต่ว่าสล็อตมันไม่พอนะครับมันเกิน นะครับผมผมก็เลยแปะเป็นชิลินสกี้แล้วก็ก๊อกชูสองปีนี้แล้วกันนะครับผมนะแต่ว่าปี ปีทองสองตัวนี้ก็มีนะครับผมซ้ายห้าขวาห้าเหมือนกันนะครับก็ไปใช้กันได้นะครับผมก็จะมีเอมมิชานะครับอันดับหนึ่งเลยผมว่าคุ้มนะครับแล้วก็ชิลินสกี้แหละนะครับที่มาคู่กันเพราะว่าเอมมิชาเนี่ยจะเป็นแนวกุลิตแต่แค่ไม่ใช่ซ้ายห้าขวาห้านะครับเล่นทั้งรุกทั้งรับได้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับเอมมิชานะครับผมนะแล้วก็จะมีออสการ์ตัวนี้เท้าไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าเล่นในเกมผมเจอมาพิวผิวเร็วคล่องแล้วก็แบบจบสกอร์ได้ดีมากสำหรับออสการ์นะครับเล่นดีมากหลายคนบอกบอกจริงๆว่าแบบเล่นดีจริงๆนะครับตัวนี้มาใช้เม็ดแดงกันได้เลยนะครับแล้วก็เดอะปอลตัวนี้ผมว่ามันเป็นแนวได้ทั้งรุกทั้งรับอ่ะผมว่ามันมันดีนะครับก็เลยให้มานะครับผมสำหรับเดอะปอลนะนะครับผมนะมาใช้กันได้เม็ดแดงนะครับพวกนี้ต้องเม็ดแดงเท่านั้นนะครับผมนะพวกโอเวอร์น้อยๆเนี่ยครับนะขอแค่เม็ดแดงทุกตัวนะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อมาก็มีกาเวนเบิร์กนะครับผมนะก็มาจัดกันได้นะครับตัวนี้ก็ผมว่า มันเป็นตัวที่สมดุลนะนะครับส่วนสูงก็ดีนะครับผมจะเป็นแนวคล้ายเอมิชาแหละแต่ว่าเพิ่มตังค์ขึ้นมาหน่อย สองสาม แสนนะครับแสนกว่าๆนะครับผมก็ได้เล่นแล้วเนี่ยนะครับสำหรับกาเวนเบิร์กนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาก็เป็นชิลิสกี้ครับก็รู้กันอยู่นะครับอย่างน้อยงบน้อยผมขอแค่ชิลิสกี้หรือว่าก๊อกชูขอขอมีในทีมหนึ่งตัวนะครับผมในในแผนนะเพราะว่า กลางอย่างน้อยต้องมีซ้ายห้าขวาห้ายืนในแผนหนึ่งตัวนะครับผมผมรู้สึกว่ามันมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นอะไรต่างๆแบบง่ายขึ้นการจ่ายบอลการอะไรต่างๆด้วยเพราะว่าภาคนี้เรื่องเท้าเท้าซ้ายห้าขวาห้าเนี่ยมันมีผลในการจ่ายบอลมากนะครับบางทีเนี่ย ตัวหนึ่งเท้าซ้ายสามอย่างเงี้ยแล้วคุณเอาไปเอาเอาไปจ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายจ่ายบอลไม่ตรงน้ำหนักไม่ดีอย่างเงี้ยครับมันมีผลนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากห้อยอยากอยากให้ห้อยแบบว่าซ้ายห้าขวาห้าไว้สักหนึ่งตัวในแผนนะครับผมก็เลือกเอาแล้วกันระหว่างชิลินสกี้ตัวทองก็ได้นะครับตัวเล็กกว่านี้ก็ได้อ่าหรือว่าก๊อกชูก็ได้นะครับผมนะซ้ายห้าขวาห้าเหมือนกันแล้วก็ จะมีโฟฟาน่าอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ไม่ใช่ซ้ายห้าขวาห้านะอันนี้เป็นเน้นผสมเกมรับแล้วกันนะครับจะเป็นสไตล์คล้ายวีเอล่านะครับ feel แบบวิเอล่านะครับก็ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นงบน้อยนะนะครับสำหรับงบน้อยก็จะมีประมาณนี้เลยมันเยอะครับนะครับผมเลือกมาให้นะครับประมาณนี้นะครับไม่เกินล้านแล้วขยับขึ้นมางบปานกลางนะครับก็จะเริ่มมาจากบาซิซิโอนะครับตัวนี้จะเป็นกลางแนวพิวๆนะครับจับไปเล่นกลางรับก็ได้กลางรับถ้าจับไปเล่นจะเป็นแนวมาเทอุสหรือว่าเอสเซียงหรือว่ามาเกเลเล่นะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าตีขึ้นเม็ดแดงสามารถจับไปเล่นได้นะครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นมิลิโควิกซาวิกตัวเนี้ย ผมใช้แต่ก่อนนะครับตัวละ สิบ เอ็ม แต่ก่อนตอนนี้ราคามันลงมากแล้วข้อเสียนะครับผมบอกง่ายๆเลยข้อเสียความเร็วไม่ใช่ข้อเสียของตัวนี้ ข้อเสียมันคือความว่องไวครับก็คือเวลาพลิกตัวหรือว่าพลิกบอลอย่างเงี้ยครับเวลาแดนกลางอย่างเงี้ยเราจะพลิกกลับหลังมาแล้วเราจะพลิกเข้าซ้ายอย่างเงี้ยบางทีมันจะมีจังหวะที่มันจะช้าอยู่ตัวแบบเนี้ยมันจะแพ้พวกเอ่อ กลางรับหรือว่าแดนหลังสไตล์แบบมาลดินี่มัตเทอุสเอสเซียงอย่างนี้แหละครับที่มันจะมีความคล่องตัวหรือว่าความว่องไวเร็วๆนะครับตัวพวกนี้มันจะแพ้มากนะครับเพราะว่ามันพลิกตัวช้านะครับผมนะก็จะมีแค่นั้นเลยนอกนั้นดีหมดครับการจ่ายบอลการยิงไกลอะไรดีหมดครับนะครับลูกปั่นนอกกรอบก็ทำได้ดีนะครับตัวต่อมาบัลลักครับจะเป็นแนว เน้นเกมรับนะครับผมเกมลุกได้แต่เน้นเกมรับแต่เราเอายืน ซี เอ็ม นะนะครับยืน ซี เอ็ม แต่ว่าตัวของมันเนี่ยจะช่วยในเกมรับเป็นหลักนะครับผมเกมลุกก็จะไม่ได้แบบอย่างเช่นเราเล่น สี่ สาม สามอ่ะอย่างเล่น สี่ สาม สาม โฮดิ้งก็ได้เราจะเหมือนถ้าเราใช้บัลลักเราจะมีเหมือนเหมือนมีบัลลักไปเล่น ซี ดี เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับผมเหมือนจะมี ซี ดี เอ็ม สองตัวจากเรามี ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับนะบัลลักก็เป็น feel ประมาณนั้นนะครับวีเอร่าเนี่ยก็เหมือนกันเลยกับวิอ่าบัลลักนะครับแต่ว่าวีเอร่าจะยิงไม่ดีเท่าบัลลักนะครับบัลลักจะได้เกมลุกมันจะได้ดีกว่าวีเอร่าแค่นั้นเลยครับนะครับสองตัวนี้เหมือนเหมือนกันนะครับถ้าคุณต้องการแค่รับเนี่ยเอาวีเอร่าได้เลยนะครับถ้าคุณต้องการลุกด้วยก็บัลลักนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสผมว่าใช้ได้นะผมว่าแผ่นนี้เก่งนะครับผมผมว่าผมเจอมามันมัน feel เหมือนซ้ายห้าขวาห้าเลยนะครับสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดสผมโดนเท้าซ้ายมันปั่นบ่อยมากนะครับจนแบบบางทีผมคิดว่ามันซ้ายห้าขวาห้านะครับผมแล้วก็บางทีผมคิดว่ามันถนัดเท้าซ้ายด้วยมันไม่ได้ถนัดเท้าขวานะครับมันเป็นกลางที่สมดุลมากนะครับตัวนี้นะตัวต่อมาก็เป็นเซดอฟนะครับเซดอฟก็เป็นทหารบ้าแล้วกันครับนะครับบ้าเลยตัวนี้แบบลุกบ้านะครับเกมรับก็ถือว่าได้ดีนะครับทั้งลุกทั้งรับตัวนี้เป็นแบบแนวสมดุลแล้วกันนะครับสำหรับเซดอฟนะครับผมนะก็มาใช้กันได้หลายๆคนพูดว่าเก่งกันนะครับผมสำหรับอ่ะกลางที่งบเยอะนะครับ top หนึ่งก็ไม่พ้นอยู่แล้วครับยาสามัญประจำบ้านของเราใครๆหลายๆคนก็คือรุ่นกุลิตครับนะครับณปัจจุบันก็หาซื้อกันได้ครับเนี่ยบวกสองบวกสามนะครับมาใช้กันชิวๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรุ่นกุลิตนะฮะ เออผมว่าเป็นกลางที่น่าเล่นมากแล้วก็เก่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะคือยาสามัญประจำบ้านของจริงอะเนี่ยเดี๋ยวผมก็เนี่ยแหละน่าจะขายตัวตัวบวกหนึ่งไปแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อตัวบวกสามมาเล่นนะครับผมสำหรับของผมนะเพราะว่า ยังไงมันก็คุ้มอะนะครับทุกคนยังไงมันก็คุ้มหรือไม่ผมก็อาจจะแบบเล่นตัวบวกหนึ่งรอๆไปก่อนนะครับรอราคาแบบว่าสักแบบนี่นะครับสี่สิบกว่า เอ็ม รอช้อนแบบชิลๆนะครับผมสำหรับลูกกุลิตนะครับตัวนี้ยาสามัญประจำบ้านของจริงมาใช้กันได้นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นเควินเดอะบอยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ซ้ายห้าขวาห้าครับอย่างน้อยขอมีติดทีมไว้ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าให้เทียบกับกุลิตอะยังไงกุลิตก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามัน เดอะบอยมันดูช้าๆปีนี้นะครับผมนะก็มันก็เริ่มแก่แล้วแหละนะครับแล้วก็ค่าตัวนี้มันจะมีข้อดีคือเปิดบอลริมเส้นได้ดีนะครับหรือว่า cross บอลนะครับใครที่เล่นแผนแบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow อย่างเงี้ยครับที่เป็นกลางกลางสองตัวเลยบีบกลางเข้ามาแล้วไม่ได้ใช้เป็น แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม อย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันจะตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่ามันเป็นกลางที่มีค่า skill Early Crossing หรือว่าพอสอ่า cross บอลได้ดีหรือเปิดบอลได้ดีนะครับสำหรับเดอะบอยก็ไปใช้ก็ได้วิเอร่าก็เป็นแนวเกมรับครับจูดเบลลิงแฮมเหมือนกันนะครับแนวเกมรับนะครับผมนะจูดเบลลิงแฮมผมว่ามันไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นหรือไม่ทุกคนก็มาใช้ปีนี้ก็ได้นะครับผมนะปีแจกฟรีนะครับทุกคนก็น่าจะได้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับเบอร์ลิงแฮมนะครับใครที่ไม่ได้ก็ถือว่าพลาดไปเสียใจด้วยนะครับผมนะเออตัวฟรีนะครับดีขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นเดียปีโรนะครับผมนะตัวนี้ก็เน้นเกมลุกนะครับจะเป็นคล้ายๆ เหมือนพ่อของลูก้าโบดิตอะไรประมาณนั้นครับนะครับสำหรับเปียโรนะครับอ่ะสำหรับตำแหน่งต่อไป ซี เอ็ม ตำแหน่งสุดท้ายของเรานะครับผมก็จะมีไม่เยอะนะครับอันดับหนึ่งเลยก็จะเป็น มาคิตยานนะครับตัวนี้ให้มาก็เพราะซ้ายห้าขวาห้านะครับแล้วก็ยิงได้ดีด้วยนะครับผมปั่นก็ได้นะครับผมตัวนี้มาจัดกันได้เพราะว่ามีค่าเนี่ย skill finesse shot มาคิตยานเป็นตัวที่แนะนำมากสเม็ดแดงนะครับตัวต่อมาก็เป็นบราฮิมครับซ้ายห้าขวาห้าเหมือนกันตัวนี้นะครับตัวต่อมาก็เป็นซาบอสไลน์นะครับผมแล้วก็จะมีเฟอร์กี้นะครับผมแล้วก็จะมีลาฟาตัวนี้เน้นพิ้วเลยนะครับผมนะแบบพิ้วๆนะครับยิงก็ดีนะครับพิ้วๆใครชอบแบบพิ้วๆมาจัดกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะเออสำหรับลาฟานะครับก็ติด patch นะ patch ก่อนก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับลาฟาเฟอร์กี้ก็ติดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็น่าจะรู้มือมันอยู่นะครับตัวนี้เข้าซ้ายนี่แทบจะหายเลยนะครับนะแล้วก็บราฮิมเป็นร่างอัปเกรดนะครับงบปานกลางก็มีบราฮิมงบล้านหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมุสโตวอยนะครับผมแล้วก็จะมีซาบอสไลชไนเดอร์นะครับคือกลางลุกผมจะพยายามให้แปะมาให้เนี่ยจะเป็นซ้ายห้าขวาห้าทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมนะครับจะเป็นซ้ายห้าขวาห้าหลักๆเลยนะครับเพราะว่ากลางลุกเนี่ยบางทีมันแทบจะทำหน้าที่แทนกองหน้าเลยบางทีกองหน้าเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยมันโดนประกบเยอะอย่างเงี้ยสุดท้ายจะมาเป็นกลางลุกที่เอาไว้จบสกอร์แทนนี่ครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้กลางลุกเป็นตัวซ้ายห้าขวาห้าสองนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะได้พลิกเข้าซ้ายเข้าขวาน่ากลัวหมดเนาะนะครับประมาณนั้นแล้วสำหรับงบเยอะขึ้นมานะครับก็จะมีโซกราเตสปีนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอันอาอาอาเบดิเปเล่นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็น กลางรุกสัญชาติกาหน้านะครับเป็นแนวพิ้วเลยนะครับเปเล่ตัวเล็กนั่นเองหรือว่าเปเล่ตัวปลอมนะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับงบเยอะอันดับหนึ่งผมให้เป็นซาลาดีนซีดานครับตัวนี้ผมว่ายังเก่งนะครับยังเก่งแล้วก็ยังน่ากลัวมันยิงมันยิงดีนะครับข้อเสียก็น่าจะมีแค่เรื่องลงต่ำแหละนะครับสำหรับซีดานตัวต่อมาก็เป็นซิโก้ครับตัวนี้จะได้เรื่องความพิ้วนะครับความคล่องตัวนะครับผมนะสำหรับซิโก้แห่งบราซิลตัวต่อมาเป็นโซกราเตสครับตัวนี้จะเป็นแนวลุดกุลลิตนะครับใครชอบแนวลุดกุลลิตอยู่แล้วนะครับมาจัดกันได้นะครับกุลลิตกลางลุกละกันประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นเซอร์บ๊อบบี้ชาวตันนะครับตัวนี้ก็ ไว้อะไรด้วยนะครับผมก็เพิ่งมีข่าวเสียชีวิตไปนะครับผมก็ไม่นานมานี้แหละนะครับก็เซอร์บ๊อบบี้ชาวตันก็เป็นแนวพิ้วเลยนะครับแนวคล่องตัวนะครับตัวนี้สักถ้ามีงบเนี่ยลงสักเม็ดแบบเม็ดฟ้าเม็ดม่วงนะโอ้โหหรือว่าเม็ดแดงเนี่ยจบใช้ได้ยาวๆนะครับสำหรับชาวตันตัวต่อมาโรนัลดินโญ่ทุกคนก็น่าจะเห็นผมเล่นนะครับตอนผมเปิดซีซั่นเปิดภาคมาแรกๆผมสุ่มมันได้มานะครับก็บอกเลยว่า feel เหมือนซ้ายห้าขวาห้าครับจบครบจริงๆสำหรับโรนัลดินโญ่ใครชอบแนวแบบพิ้วๆคล่องๆนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาชอบแบบลีลาของเขาหรือว่าชอบส่วนตัวอยู่แล้วก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับโรนัลดินโญ่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำแดนกลางนะครับผม top ห้านะครับ แล้วก็ใครที่อยากเติมนะครับผมร้านแหลมสิงห์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสามารถทักได้ทั้ง ไลน์ แอดแอดแหลมสิงห์หนึ่งหนึ่งสองสามมีแอดด้วยนะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผมทักไปที่แฟนเพจได้เลยที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละนะครับทักไปที่เพจนั้นเลยมีแอดมินบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เห็นคนคอมเมนต์ถามมาเรื่องเติมเติมยังไงนะครับตอนนี้ทางร้านเรามีเติมทั้งเผื่อใครเล่นในในในคอมนะครับหรือว่าในในอะไรพวกนี้ที่เป็น ไอ ดี FIFA นะครับสามารถเอามาเติมได้เลยนะครับเรามีทางร้านเรามีเติมเหมือนกันแพ็คใหญ่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือว่า สองพันสี่ร้อย นี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน อี เอ เอฟ ซี Mobile หรือว่าเกมภาคปัจจุบันที่เราเล่นในมือถือกันเนี่ยก็รับเติมนะครับวิธีการเติมก็ถ้าอยากให้ได้ราคาถูกก็ เอ่อเติมผ่าน Facebook นะครับก็เชื่อม Facebook นะครับเชื่อม Facebook นี่คือเชื่อมยังไงนะครับผมก็จะนี่นะครับผมนะครับในผูกบัญชีเนี่ยให้มันขึ้นติ๊กถูก Facebook อย่างนี้นะครับแล้วก็ส่งรหัสเฟซให้ทาง เพจได้เลยนะครับอันนี้มั่นใจได้แน่นอนนะครับว่าปลอดภัยทุกอย่างนะครับผมไม่มีการไปทำอะไรเกี่ยวกับเฟซลูกค้าแน่นอนนะครับเพราะว่าทางเราก็จดทะเบียนอะไรปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ ยู ไอ ดี นะครับผมสามารถเอาเลขตรงเนี้ยเนี่ยกด Copy แล้วก็ส่งให้ทางแอดมินได้เลยแต่ราคาแพ็คจะแพงนะครับผมนะราคาแพ็คของ ยู ไอ ดี เนี่ยจะอยู่ที่แพ็คใหญ่ สามพันหกร้อย นะครับผมนะแทบไม่ต่างกับในเกมเลยแต่ว่าระบบเนี้ยมันก็สำหรับใครที่แบบไม่สะดวกให้พวกเอ่อ Facebook หรือว่า Play Game นะครับส่วน Play Game ตอนนี้ก็ราคาจะอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย นะครับราคา Play Game จะแพงเพราะว่าค่าเงินไทยมันสูงนะครับณปัจจุบันนะครับผมแนะนำก็แนะนำว่าให้เติมผ่าน Facebook นี่แหละแล้วเติมผ่านระบบ iOS เอานะครับถูกกว่าปลอดภัยเหมือนกันนะครับนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเติมอะไรต่างๆนะนะครับก็สำหรับใครที่อยากเติมก็ทักได้ตามช่องทางที่สะดวกเลยนะครับผมนะประมาณนั้นครับก็จะประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้หากใครชื่นชอบหรือเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ